ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่แม่สายเนี่ยนะฮะตามรายงานก็คือน้ำนี่มาเร็วไปเร็วลดลงหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเรื่องของความช่วยเหลือนะฮะก็จริงๆงานป้องกันเนี่ยก็เตรียมความพร้อมเอาไว้อยู่แล้วนะครับขณะที่พอน้ำมาเนี่ยทางกำลังพลของกองทัพบกเองก็ลงพื้นที่เข้าไปช่วยอย่างต่อเนื่องตอนนี้สิ่งที่ต้องเร่งทำแข่งกับเวลาก็คือพวกฉีดล้างดินโคลนเนี่ยแหละครับ โดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการจิตอาสาพระราชทานกองทัพบกนะครับท่านก็ยังคงเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมรวมถึงการช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะที่แม่สายจังหวัดเชียงรายน้ำป่าเนี่ยนะฮะก็ทะลักเข้ามานะฮะผ่านทางแม่น้ำสายเนี่ยเมื่อวันเสาร์ช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชมฮะกองทัพบกโดยมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบทันทีเลยเมื่อได้รับแจ้งเหตุนะครับแล้วก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือฟื้นฟูฉีดล้างทำความสะอาดในย่านเศรษฐกิจการค้าและชุมชนต่างๆในตัวเทศบาลตำบลแม่สายนะครับซึ่งหลังจากที่น้ำลงแล้วตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะแต่ดินโคลนเนี่ยก็ทับถมกันอยู่ตามเส้นทางสัญจรแล้วก็ตามซอกซอยหมู่บ้านต่างๆพื้นที่สาธารณะเป็นจำนวนมากเลยอันนี้คือภาพที่เก็บมาเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ ชุมชนที่มีดินโคลนเยอะๆเนี่ยนะฮะคือถ้ำผาจมชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขนและชุมชนเหมืองแดงของตำบลแม่สายนะครับ สี่ห้าชุมชนที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบมากกว่าจุดอื่นๆนะครับกำลังพลลงพื้นที่ไปเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติให้เร็วที่สุดส่วนอันนี้คือชุดแพทย์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายเมียงรายมหาราชนะฮะก็ลงพื้นที่ไปดูแลสุขภาพของประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวด้วยก็จะเห็นนะฮะว่า งานป้องกันพวกบิ๊กแบ็กเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เตรียมความพร้อมร่วมกับทุกหน่วยงานอยู่แล้วแล้วก็พอน้ำไปเนี่ยคือมารอบนี้ไม่ได้อยู่นานเหมือนช่วงกันยายนปีที่แล้ว นะฮะกันยายนปีที่แล้วเนี่ยท่วมนานเลยแต่ว่านี้คือมาวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากไม่มีฝนตกเพิ่มในพื้นที่น้ำเนี่ยก็ค่อยๆระบายไปตามทางของมันนะฮะแล้วก็กำลังพลก็เตรียม standby นะฮะที่จะเข้าไปฟื้นฟูอย่างเต็มที่นะฮะพวกดินโคลนก็ต้องทำแข่งกับเวลาแล้วก็ชุดหมอเดินเท้าก็ลงพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานนะคะ ทั้งคุณหมอและก็หน่วยทหารที่ช่วยเหลือประชาชนและก็ประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
อืม ใช่ครับ